ครับผมก็ชื่อออฟนะครับปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่ส่วนนี้ก็แฟนผมครับ
ชื่อมินค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
ก็ เราสองคนนะครับตอนนี้ก็เป็นแฟนกันก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราเจอกันมายังไงวันแรกที่ผมเจอเขา ผมกำลังอกหักจากแฟนเก่า แล้วผมก็ได้คนเดียวที่หัวลำโพงกำลังจะไปเที่ยวคนเดียวที่เชียงใหม่นะครับบังเอิญว่าได้เจอเขาวันนั้นเป็นวันแรก
ใช่มินกำลังจองตั๋วไปที่เชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าอกหักมาเหมือนกัน ก็อยากจะไปเที่ยวอยากไปพักผ่อน ก็ได้มาเจอเขาค่ะ แต่ก็ไม่อะไรเพราะเขาก็ไม่ได้สะดุดตาอะไรมากมาย
ครับผมแล้วก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันจนวันกลับจากเชียงใหม่ผมก็ได้นั่งรถกลับมาคนเดียวเหมือนเดิมแล้วก็ได้มาเจอน้องเขาซึ่งน้องเขานั่งอยู่ตรงข้ามผมด้วยความบังเอิญพอดี
ก็ต่างคนก็ต่างคุยกันนะคะว่า ทำความรู้จักกัน เล่าประสบการณ์ที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันมาค่ะ ก็ ดูแล้วก็เลือกได้ดีนะคะ ตอนแรกมองที่เจอเขาแรกๆนึกว่าเขาเป็นคนหยิ่งแต่ว่าพอแบบได้คุยได้อะไรแล้ว ก็แบบเขาดูเป็นคนคุยสนุกค่ะ ดูเรียบง่ายดู สนุกสนานดี
ครับผม พอหลังจากนั้น ได้ไม่นาน ผมก็ไม่มาเจอเขาอีก รอบนี้เป็นความบังเอิญหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันผมเมหลับ เลยป้ายไปแล้วผมก็ได้มาลงมาเดินแถว หัวลำโพงที่เดิมแล้วผมก็ได้มาเจอน้องเขาครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรือว่า feel ของคนอกหักมันดึงขึ้นมาจูนมาเจอกัน ยังไงผมไม่รู้แต่หลังจากวันนั้นผมก็ได้สานความสัมพันธ์กับน้องเขามากขึ้น ผมก็ได้รู้จักน้องเขามากขึ้นว่าน้องเขาเป็นคนอะไรยังไงเขาน่ารักครับ ใสเขาเด็ก
มันเหมือนคล้ายๆว่าจะเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะคะ แต่ก็ ก็ตอนแรกที่เขามาขอเบอร์ก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าคือแบบก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเคยคุยกันแล้วเหมือนคนรู้จักก็เลยเอาเบอร์มือถือมาโทรคุยกันพอเริ่มเขาเริ่มโทรมาทุกวันทุกวันก็เริ่มเอ๊ะสงสัยเขาคิดอะไรหรือเปล่า ก็คุยกันค่ะเริ่มคุยกัน ทำให้แบบความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ
ครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราสองคนนะครับที่ได้มาเจอกัน